สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์นิว ผมกิติทัศน์จินดา
และดิฉันพานินีอ้นเพ็งขอนำท่านผู้ชมรับชมบรรยากาศของการลงคะแนนเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้างเพื่อเสนอรายชื่อเข้ารับการแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลางค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมให้ดำเนินการคัดเลือกผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลางศาลแรงงานภาค 1 ถึงศาลแรงงานภาค 9 รุ่นที่ 6 ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยสำนักแรงงานสัมพันธ์ได้กำหนดจัดประชุมและเลือกกันเองของผู้แทนฝ่ายนายจ้างเพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลางโดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชวลิตผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นประธานการประชุมและประธานกรรมการตรวจนับคะแนน ซึ่งในวันนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนจำนวน 155 คนจากจำนวน 162 คน
131 124 136
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการนับคะแนนท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อได้จากเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ 026602165 ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์นิวและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ